คนละเรื่อง เรื่องน่าสนใจจากคนสองเจน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนละเรื่องเรื่องที่น่าสนใจจากคนสองเจนอีพีที่เก้าแล้ว
สวัสดีค่ะ ละเรื่อง คนต้องเจนสองเจน ที่เก้าแล้วเนาะเร็วเหมือนกันเนาะเข้า
ใช่ ครับผม
เดือนที่สามแล้ว
ใช่
นะคะ
สัปดาห์นี้เรามีเรื่องอะไรจ้ะ
ขอก่อนไปนู้นขอให้ท่านผู้ชมกดให้ก่อนกดไลค์กดแชร์อ้อนหน่อยนะนะทำกดให้หน่อย
อ๋อ อ้อนก่อนอ้อนก่อน กดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วหรือกด subscribe ติดตามเราไว้
นะคะ ให้หน่อย
เปิดกระดิ่งให้เราด้วยเผื่อมีคลิปใหม่ๆจากช่องนะครับ
ด้วย จะได้ทราบเนาะค่ะ
อาทิตย์นี้เราจะใครเริ่มก่อนดี
มาเริ่มก่อน
อ่า มาเริ่มก่อนครับ
อ่าโอเค เพิ่งเกิดสดร้อนๆเมื่อวันเสาร์
อืม
เป็นเรื่องความฝัน
ครับ
นะคะ แต่ฝันเรื่องของหวานว่าไปต่างประเทศแล้วเกิดอะไรอะไรประมาณนี้ แล้วแม่นด้วยนะ
อ่า
ถ้าโทรคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้น เขาบอกรู้ได้ยังไง ฉันฝันถึง
อืม
อ่านะคะแปลกเนาะ
แปลกแปลก
แต่อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ได้ตอบในเชิงวิทยาศาสตร์
ครับ
อันนี้ส่วนใหญ่ความฝันคนเราเนี่ย เอ่อ ถ้ามองในแง่ของเขาเรียกว่าอะไร หลักความเชื่อ ไสยศาสตร์ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำนายฝันกันเป็นแต่ละแบบเนาะ เช่น
อืม
ฝันว่างูรัด แปลว่าจะได้คู่ อ่า ฝันว่าอะไรนะ เอ่อ ฟันหลุดแสดงว่าจะสูญเสียของรักอะไรประมาณนี้ ซึ่งเป็นความเชื่อนะแต่ที่มักจะพูดถึงวันนี้คือเป็นการวิเคราะห์ตามหลักจิตวิทยา
ครับ
แล้วก็ตามหลักของผู้เชี่ยวชาญ แง่วิทยาศาสตร์
เออคือใช้วิทยาศาสตร์ในการ
นะครับ อ่า มามามาตอบว่ามันถ้าฝันแบบนี้มันเกิดจากอะไร
อ่า ครับ
นะคะ เราแบ่งเป็นแปดรูปแบบนะ
ครับ
รูปแบบที่หนึ่ง แจ็คคงเคย ม้าเคยบ่อยมาก คือฝันว่าตกหรือหล่นจากที่สูง
เออ เป็นระยะระยะ
เป็นไหม นอนอยู่เนี่ยอยู่ดีมันสะดุ้งฟุบขึ้นมา
เป็น เออ
ใช่ไหม สะดุ้งฟุบขึ้นมาเลยนั่นน่ะ
ใช่ใช่
มันก็เรามีความรู้สึกว่าเราจะตกเหวตกอะไรสักอย่างหนึ่งจากที่สูงนั่นนะคะ
ครับ
เชื่อว่าทุกคนคงเคยฝันแน่นอน แต่นี้มีนักจิตวิทยาชื่อ เอ่อ เนี่ยขึ้นมาหน่อยเอียน
เอียน วอลเลซ
วอลเลซ นะคะ ได้วิเคราะห์ว่ามันเกิดจากความกลัวที่จะสูญเสียการควบคุมเรื่องต่างๆในชีวิต
อ๋อ เหรออืม
เป็นความกลัวที่จะสูญเสียการควบคุมนะคะ นักวิทยาศาสตร์ก็เผยว่าเป็นสภาวะ เมื่อสักครู่นักจิตวิทยานะคะ นี่นักวิทยาศาสตร์เผยว่าเป็นสภาวะที่สามารถเกิดขึ้นได้เมื่อทุกส่วนของร่างกายได้ผ่อนคลาย
อ่า
ผ่อนคลายนะคะ อัตราการเต้นหรือความดันโลหิต ของหัวใจลดลง ฟังดีๆนะคะพอลดลงบางครั้งสมองอ่ะจะเข้าใจผิด
อืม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 
พอมันลดลงเข้าสู่สภาวะที่เหมือนนิ่ง
อืม
ร่างกายมันนิ่ง สมองจะเข้าใจผิดว่าร่างกายกำลังตกอยู่ในอันตราย
อ๋อ
พอนึกภาพไหมฮะร่างกายตกในอันตรายจนทำให้เกิดการกระตุ้นแบบกระทันหันเหมือนเราจะดุ้งขึ้นมาอะไรประมาณนี้
เหรออ๋อเข้าใจแล้วโอเค เออเหมือนแบบ เหมือนปลุกร่างกายว่าอย่าชิลเกิน
อ่าประมาณนี้แต่สมองเข้าใจผิด
ครับ
เพราะเราชิลเกินร่างกายเราชิลเกินอันนี้ตอบแล้วก็เป็นไปได้นะ
ครับ อ๋อโอเคโอเค good point
โอ เคได้ตอบ นะเป็น
good point
เอ่อเรื่องที่สองคือฟันหลุดร่วงหรือร่างกายได้รับบาดเจ็บ
ครับ
ความฝันนะ โบราณกล่าวว่าถ้าฝันฟันหลุดร่วงเนี่ยก็คือแปลว่ากำลังจะสูญเสียที่มาบอกคือโบราณความคิดความเชื่อแต่นักจิตวิทยาบอกว่าความฝันในรูปแบบนี้เนี่ยเกิดจากความเครียด ความวิตกกังวลในชีวิต
อือฮึ
ที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่มั่นคง ไร้ทางสู้
เออ
อ่า หรืออาจเป็นผลมาจากความเครียดที่ทำให้เรานอนกัดฟันบางคนนอนกัดฟันเคยสังเกตไหม
เออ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 
นอนกัดฟันกรวบรวบนั่นน่ะจนเกิดอาการเจ็บฟันโดยไม่รู้ตัว
ครับ
พอพอพอคิดตามนะอันนี้สมเหตุสมผลถ้าฟังก็พูดเนาะ
อืมอืม
อ่าจนกลายเป็นภาพของฟันหักหรือหลุดร่วงเป็นภาพที่เราฝัน
เออเป็นความเครียดสะสม
สะสมมากกว่านะคะจนจนทำให้เกิดความกลัวว่าจะสูญเสียอะไรบางอย่าง
ครับ
เนี่ยนี่คือฝันว่าแบบที่สองนะฟันร่วง
อือฮึ
นะคะแบบที่สามคือสอบตกหรืออะไรทำผิดพลาดต่อหน้า บุคคลสาธารณะคนจำนวนมาก ไม่ได้หมายความว่าเอ่อพูดถึงคนนักเรียนต้องสอบอย่างเดียวนะคือมี
เหมือนความล้มเหลวในสะในที่สาธารณะ
ความล้มเหลวในที่สาธารณะประมาณนั้นก็คือว่าบางครั้งจะเกิดกับผู้ใหญ่ที่เรียนจบแล้วแหละนานๆและหลายๆปีแล้ว
เออเออ
แต่มันผลมาจากความเครียดความกังวล ก่อนการนอนหลับ บางทีเราก่อนจะนอนปุ๊บดันไปคิดเรื่องอะไรเกิดขึ้น
อืม
แล้วก็คิดต่อต่อไปเรื่อยๆเป็นความเครียด
ครับ
นั่นแหละคือเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าคนเราควรจะพูลดาวตัวเองก่อนก่อนนอน
อืมคูลดาวน์ตัวเองเออ
พูลดาวคืออะไรหลุดเอ่อทำตัวเองให้โทรศัพท์โซเชียลไม่ดูแล้วจะดูโทรทัศน์ก็ดูแบบผ่อนคลายอาบน้ำก่อนนอนกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยทำให้
ครับ
ทำให้ร่างกายมันคูลดาวน์มากที่สุดมันจะไม่เกิดความเครียด
อืม ครับ
อ่ะนั่นนะคะคือความผิดพลาดตรงนั้น อันที่สี่คือสวมเสื้อผ้าที่แตกต่างจากคนอื่นหรือบางครั้งฝันว่า เปลือย ร่างกายเปลือยเปล่าไม่มีเสื้อผ้า สิ่งที่ควรสังเกตคือเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นในความฝันนะเราไม่ได้เปลือยเปล่าจริงส่วนใหญ่แล้วจะรู้สึกอับอายหรือแปลกแยกแปลกแตกต่างจากคนอื่น
เออเออเออ
นะคะความสัมพันธ์ครั้งใหม่ความไม่มั่นคงไม่ความไม่มั่นใจในความรัก เลยเกิดความเครียดความกังวล
อืม
มันจะแปลออกไปตามนี้นี่ก็คง เพื่อนๆก็อย่าเชื่อทั้งหมดนะคะนี่คือแค่นักจิตวิทยานักวิทยาศาสตร์เขาวิเคราะห์มาจากความฝันมาจากสถิติแต่ละคนซึ่ง
เออ ครับ
อาจจะตรงไม่ตรงก็ได้นะคะ แบบที่ห้าคือเกิดเหตุร้ายภัยพิบัติ ฝันว่าเกิดภัยพิบัติจะเคยฝันนี่เกิดภัยพิบัติ
น้ำท่วมแผ่นดินไหวเออเออ
อ่า นักจิตวิทยาบอกว่าได้วิเคราะห์ความฝันที่เกี่ยวข้องกับเหตุร้ายพวกนี้ว่าส่วนใหญ่เป็นความกังวลของคนส่วนใหญ่ที่เกิดจากการ เหตุการณ์ที่อะไรเนี่ยไร้การควบคุม เราไม่สามารถควบคุมมันได้ปัญหาที่จะเกิด
ครับ
ต่างๆและเกิดเป็นความกังวลเกิดขึ้น
อืม
อืมมันจะอาการก็คือการหายใจไม่ออกขยับตัวไม่ได้คล้ายๆกับบางคนที่บอกว่าผีอำอ่ะมันเป็นความเครียดพอเครียดปุ๊บเนี่ยมันร่างกายจะขยับไม่ได้หายใจไม่ออก
อืม
บางคนเข้าใจว่าผีอำประมาณนั้นนี่คือ
ครับ
นักจิตวิทยาวิเคราะห์
อืม
นะคะฝันแบบที่หกคือข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่เรามีอยู่ใช้การไม่ได้
อืม
อืมนักจิตวิทยาชื่อว่าแพทริเซียกาฟิล
อา
ได้วิเคราะห์ว่าเกิดจากความกลัวความกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์อย่างเช่นกังวลเรื่องความรักหรือมีปัญหาคนรอบข้าง
อืม
มาว่าเขาคงแบบเพศว่าเอ่อไปวิเคราะห์เนาะคนไข้ประเภทนี้เวลานักจิตวิทยาว่าคนไข้มาเดี๋ยวอะไรบ้างอะไรบ้างเขาคงเก็บสถิติประมาณนี้นะคะความฝันแบบที่เจ็ดก็คือว่ามันก็คนรู้สึกว่าไปสายคนทำงานเนี้ย
ครับ อ้อ
รู้สึกว่าจะไปสายเข้าใจไหมพอไปสายปุ๊บความรู้สึกว่ามันเอาไปฝันว่าเราไปสายไปทำงานไม่ทัน
อืม ครับ
นะคะไปทำไม่ทันความกลัวเนี้ยจะเกิดจากว่าพลาดสิ่งต่างๆไปบางอย่างแล้วเสียดาย
อา
มันนึกออกไหมบางทีก่อนนอนก็คงไปเป็นนะเหมือนเรามานัดกับคนว่าเนี่ยจะไปที่นี่กี่โมงเก้าโมงแปดโมงแล้วก็กลัวจะไปสายแล้วเอาไปฝัน
เอออ๋อ อืม
จริงๆถ้าอ่านมาเรื่อยๆก็จะรู้ว่าเกิดจากส่วนใหญ่ความเครียด
กลัว กังวล
กังวลแล้วเอาไปไปฝันมากกว่าแต่ว่าความฝันออกมาจะแปลไปหลายๆแบบ
อืม ๆ
แบบสุดท้ายคือแบบที่แปดคือเคยไหมฝันห้องที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
อันเนี้ยบ่อยมาก
ใช่ไหมเป็นห้องที่เราไม่เคยเห็น
สถานที่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
แต่ว่าในฝันคิดว่าเป็นบ้านเราแต่ไปดูจริงๆมันไม่ใช่บ้านเราคือในฝันมีความรู้สึกว่าเป็นบ้านเรานะแต่ในฝันพอเห็นแล้วไม่ใช่บ้านเรานี่หน้าตาไม่เหมือนบ้านเราเลย
อืม อ๋อ อันนี้ อันนี้แจ๊คอาจจะต่างออกไป
อ่า
อันนั้น
การฝันเนี่ยคือพบเจอห้องที่ไม่เคยเห็นมาก่อนคือบ้านหลังใหม่หรือเป็นสิ่งที่เหมือนของเราแต่จริงไม่ใช่
อืม
ไม่อ่าหรือละเลยบางอย่างความฝันที่มันแปลว่าเหมือนกับเราละเลยบางอย่างของเราไปมีการซ่อนเร้นบางอย่างอยู่แต่เราจำไม่ได้เราจำไม่ได้เรามีซ่อนเร้นเรื่องบางเรื่องอยู่เป็นทักษะบางอย่างที่เรารู้เราชอบนึกออกใช่ไหมคะมีความสนใจบางอย่างที่ไม่รู้มาก่อนว่าเราเป็นเรา
อืม ๆ
เรามีความสามารถด้านนี้
ครับ
มีสิ่งซ่อนเร้นอยู่มันจึงไปฝันเห็นห้องที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
อืม
อืมแต่ก็ก็อาจจะใช่หรือไม่ใช่อันนี้ขอให้เครดิตเลยนะคะว่าจากกิจจารักษ์ ดอท คอม นะคะ
อืม
ซึ่งแต่ม้าเคยเคยฝันเนาะเรื่องฟันฟันร่วงก็เคยฝันว่าตกจากที่สูงเนี่ยบ่อยมากนอนนอนอยู่เนี่ยมันสะดุ้งเลยเหมือนกับเราจะตกผาตกจากที่สูงตกจากเก้าอี้อะไรเงี้ย
อืมๆครับ อืม
อันนี้เพิ่งจะรู้นะอ๋อเป็นเพราะร่างกายผ่อนคลาย
อืม
ผ่อนคลายหมดปุ๊บสมองเลยรีบเข้าใจว่าร่างกายจะมีปัญหา
อ่า
จึงกระตุกเราจึงเกิดการกระตุกอ๋อก็ถือว่าก็มีบางส่วนที่ตรงกับไม่ตรงเนาะท่านผู้ชมก็ต้องดูว่ามันใช่ไหมนี่เป็นการวิเคราะห์ก็ลองสังเกตเป็นการวิเคราะห์ของนักวิทยาศาสตร์กับนักจิตวิทยา
อืม ก็ต้องลองสังเกต
เนี่ย
อืม
ก็เราลองดูว่าแล้วท่านผู้ชมตรงไม่ตรงไงคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ
ครับผม
อ่ะแล้วแจ็คล่ะจ๊ะ
เรื่องของม้าดูเป็นการเป็นงานเลยของแจ็คดูเป็นอะไรที่แบบไร้สาระไปเลยอ่ะ
หรอ
ของม้าเกี่ยวกับเรื่องความฝันของแจ็คก็เป็นจะเรียกว่าเกี่ยวโยงกับเรื่องความฝันก็ได้เพราะว่ามันเป็นมันไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่จริง แต่เป็นตัวละครที่ไม่มีอยู่จริง
อืม อืมโดเรมอนเหรอ
แจ็คพูดถึงโดเรมอน
ก็เนี่ยมันก็เคยคิดไงว่าจะมีไหมโดเรมอนก็เหมือนการฝัน
ก็อาจเป็นเป็นเรื่องในของจินตนาการ
ใช
จินตนาการก็คือเรื่องของโดเรมอนที่เราจะพูดถึงเนี่ยเราเห็นความเป็นตัว
่ใช่ใช่
character ญี่ปุ่นน่ารักน่ารักเป็นแมว
อืม
แมวหุ่นยนต์ที่น่ารัก
จริงๆโดเรมอนคือแมวเหรอ
โดเรมอนคือแมว
อ๋อ
ใช่ก็จะมีหนวดสามหนวดเนาะ
อ่าอ่ามีแค่สามด้วยใช่ไหมโดเรมอน
มีสามหนวดใช่แล้วก็เขาก็จะเราวันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่า อวัยวะต่างๆของโดราเอมอนเนี่ย
ไม่เคยรู้มาก่อนแบ่งอวัยวะด้วย
มันมีอะไรบ้างบางทีเราจะเห็นตัวฟ้ากลมๆไง
อ่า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 
อ่าเนี้ยก็จะมาเล่าให้ฟังว่าโดราเอมอนเนี่ยมี อวัยวะหรือว่าองค์ประกอบอะไรบ้าง
อืม
อย่างแรกเลยก็คือสมอง เราจะเห็นว่าโดราเอมอนเนี่ยก็จะเหมือนเป็นเป็นคนคนหนึ่ง
อืม
แต่จริงๆแล้วโดราเอมอนคือหุ่นยนต์
อ๋อ
โดราเอมอนคือหุ่นยนต์
ที่เขาจินตนาการว่าเป็นคนคนหนึ่ง
ใช่เป็นหุ่นยนต์เพราะฉะนั้นในสมองเขาเนี่ยก็จะไม่ใช่สมองก็จะเป็นตัวเหมือนคอมพิวเตอร์ชิปต่างๆ
อืมอืม
ซี พียูต่างๆที่
อืม
ขนาดจิ๋วที่ทำได้ทำงาน เป็นลักษณะของหุ่นยนต์ใช่
อืมเพิ่งรู้นะเนี่ย อืม
ในสองคือตาของโดเรมอน ตาของโดเรมอนเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นหุ่นยนต์เนี่ยตาเขาจะเป็นอินฟราเรด
อืม อืม
ที่จะสามารถมองเห็นในตอนกลางคืนได้ดีซึ่งมันก็ทำให้ดูแบบเออเหมาะกับมึงจะเป็นแมวอ่ะ <laughs> ไหนๆก็แบบจะวาง character เป็นแมวก็
เออ
วางให้ดูแบบว่าดูแบบมีใช่
ถ้าหุ่นมันใครมันไม่ได้เหมือนแมวเนาะ
ตาได้ตอนกลางคืนอ่ะทีนี้ ด้วยความเป็นแมวเป็นสัตว์เนี่ยจมูกเขาอ่ะจริงๆแล้วอ่ะ จะต้องดี
อ่ะใช่ในหลักการการดมกลิ่น
ซึ่งต้องดีกว่าคนปกติทั่วไปยี่สิบเท่า
อืม
แต่โชคร้ายที่จมูกมันเสีย
เพราะ
<laughs> มันเสียด้วยด้วยด้วยจมูกมันพังอ่ะ
อืม
ฮาร์ดแวร์ตรงจมูกมันพังมันก็
<laughs>
มันก็เลยทำให้กลายเป็นแบบ ไม่สมประกอบเป็นเป็นหุ่นยนต์แมวที่ไม่สมประกอบ
เออ เออ
เรื่องต่อไปปาก
บ้า
คือถ้าเกิดว่าเคยเห็นในซีนของโดเรมอนเนี่ยปากเวลาเขาพูดเนี่ยปากเขาจะกว้างๆเนาะอืมจะทำให้แบบว่าจริงๆแล้วแต่เราไม่รู้มาก่อนเลยจริงๆแล้วโดเรมอนไม่มีฟัน
ปะ ถึงนี้เนี่ยเออเออ เอาแต่ในในหนัง
โดเรมอนไม่มีฟันแต่ว่าเขาสามารถยิงฟันเพื่อแสดงอารมณ์ได้
ในการ์ตูนอ่ะ ยิงได้
แต่จริงๆแล้วอ่ะอืมจริงๆแล้วอ่ะ ไอ้ที่เห็นเป็นยิงฟันเนี่ย
อ่ะเห็นรูปปากอ่ะใช่แล้วข้างในไม่มีฟัน
เห็นเป็นซี่ๆที่ยิงเป็นยิงฟันเพื่อแสดงอารมณ์แต่จริงๆแล้วอ่ะพวกนั้นอ่ะไม่ใช่ฟันที่ไว้ใช้ในการบดเคี้ยว
อ่า มันคือ
มันก็คือแค่เป็นอวัยวะชิ้นหนึ่งใช่แต่ไม่ใช่ฟัน
อ๋อ อ๋อ
ต่อไปที่ดูเป็นแมวขึ้นมาอีก
อืม
หนวด ปกติหนวดเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นเรดาร์ของมัน
อ่าใช่จริงๆแมวก็
อ่า
หนวดเป็นเรดาร์นะ
ใช่ ฟังก์ชันของหนวดแมวคือการเป็นเรดาร์ที่จะคอยจับแบบความสัมพันธ์ไอ้ความสัมผัสต่างๆรอบตัว
อ่า
แต่โดเรมอนหนวดก็เสีย
จมูกเสียหนวดเสีย
จมูกเสีย หนวดก็เสียก็เลยทำให้ก็เลยทำให้ดูเป็นแมวที่แบบ
อ่าเหลืออะไรอีก งงง
งงๆ ไม่สมประกอบ
อืม อืม
อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่คนส่วนใหญ่ไม่รู้คือโดเรมอนจริงๆแล้วมีหูนะ หู ถ้าเกิดเห็นโดเรมอนเนี่ยหัวเขาจะกลมๆแต่ไม่มีหูจริงๆแล้วเขาถูกออกแบบมาให้มีหู
มันกลมๆไม่เหรอเออหูอยู่ตรงไหน เออ หูอยู่ตรงไหนอ่ะ
แต่หูเนี่ยโดนหนูแทะไปแล้ว
อ่าก็ใช้การไม่ได้
ก็เลยใช้การไม่ได้
สามละอะไรไม่ได้อีกอ่ะหนวดไม่ได้
เออ
จมูกไม่ได้หูไม่ได้ประสาทสัมผัสนั้นเลยอ่าอ่าแล้วเหลืออะไรล่ะเจ้าโดเรมอน
หูไม่ได้ไปสามารถ ดูเป็น ไม่มี องค์ประกอบที่แบบเหมาะสมกับการใช้ชีวิตเลย เรื่องต่อไปมือ
อ่าฮะ
เขาไม่มีนิ้ว
มืออ่าใช่โดเรมอนมือกลมๆอ่า
มือกลมๆไม่มีนิ้วแต่จริงๆแล้วอ่ะมือโดเรมอนเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นฟังก์ชันที่แบบเหมือนเป็นตัวสุญญากาศที่ไปไปดูดสิ่งต่างๆได้
อืม
ก็เลยทำให้เขาสามารถที่จะหยิบจับของต่างๆได้โดยไม่ต้องมีนิ้ว
อืม
แต่ข้อเสียของมันคือ เล่นเป่ายิงฉุบไม่ได้
เออใช่มันไม่ได้
ว่ามันออกได้แต่ค้อน
ไม่ได้แต่ค้อนอ่า
อ่ะ ต่อไปคือ ผิวของโดเรมอน ผิวฟ้าๆของเขาเนี่ย เขาเป็นผิวที่เป็นโลหะผสม ต้านแรงดึงดูด เลยทำให้ฝุ่นเนี่ยไม่เกาะ
อืม ไม่เกาะ
อ่า ทำให้โดเรมอนเนี่ยไม่ต้องอาบน้ำ เลยทำให้
หุ่นยนต์ไม่ต้องอาบน้ำอยู่แล้วไหม
ซึ่งก็เขากลัวเรื่องสกปรกไง เออ แต่ด้วยความที่เขาเป็นโลผิวโลหะที่แบบ
อ๋อ
เอ่อ ต้านแรงดึงดูดก็เลยไม่ฝุ่นก็เลยไม่เกาะ
อืมอืม
ทำให้เขาสามารถทนได้ในแบบอยู่อวกาศก็ได้ ใต้ทะเลลึกก็ได้ ทนกรดได้ด้วย
เออจะโดนมันเอ้ยอ่าฮะ
เออ แต่ข้อเสียคือโดเรมอนในเรื่องเนี่ยดันแบบขี้หนาว แล้วก็ขี้ร้อน ก็งงเหมือนกันว่าแบบ เอ๊ะ
ขี้หนาวขี้ร้อนแล้วทำยังไงอ่ะ
ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ต่อไปก็คือเรื่อง ถ้าเกิดว่าโดเรมอนเนี่ยมันจะมีกระพวนเหมือนแมวอ่ะ แมวก็จะมีกระพวนเป็นสัญลักษณ์ของแมวอืม
อ่ะกระพวน เวลาขยับแล้วมีเสียง
จริงๆแล้วฟังก์ชันเนี้ยคือไว้สั่นเพื่อเรียกแมวด้วยกัน
เรียกแมวด้วยกัน
เออ เหมือนเป็นการแบบรวมตัวแมวเลือกพวก
เรียกพวกอ่ะ
แต่ว่าอุปกรณ์เนี้ยก็เสีย
หูไม่ดีตาไม่ดี
หูหูไม่ดี หนวดไม่ดี
หนวดไม่ดี
หูก็ไม่มี
จมูกไม่ดี
เออ แต่ว่าไอตัว ไอตัวกระบวนเนี่ย
ตัวเรียกเสียงก็เสีย
ก็
อ่าสี่แล้ว
แต่สิ่งหนึ่ง
ประสาทสัมผัสนั้นเลยนะ
ประมาณนั้นเลย แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ ที่โดเรมอนเนี่ย ที่เคยเห็นเนี่ย คือชอบกิน โดยการกินเข้าไปเนี่ย แล้วก็กินได้ไม่หมดสักทีเนี่ยกินได้เยอะๆ เพราะว่าตัวด้วยตัวที่เขาเป็นหุ่นยนต์เนี่ย เขาแบบเป็น เป็นเตาปฏิกรณ์ที่ในการย่อยเพื่อแบบ
อืมอืม
เก็บพลังงานเผาผลาญดีทำแล้วไม่ต้องอึด้วย
เผาผลาญดี เอางี้เราก็ขอมาหน่อยมันใช้หน่อยนะนะ
ไม่ต้องอึด้วย และอีกอันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเขาเลยคือตัวกระเป๋ามิติที่อยู่หน้าท้องที่เหมือนแบบเออ
อ่า อ่า เอาอะไรออกมามีหมด
ใช่ เป็นกระเป๋าสี่มิติ ซึ่งแบบว่าเอาอะไรก็ได้ใส่เข้าไปได้ไม่แบบไม่มีวันหมด
อืมอืม
ใครจะเข้าไปอยู่ยังไงก็ได้ นี่คือฟังก์ชันของเขา
อืม อืม
โดเรมอนจริงๆแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าจะดูขาเขาสั้น
เนี่ยจุ๊บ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 
เออขาสั้น จริงๆแล้วอ่ะ ขาเขาอ่ะ ทำฟังก์ชันของขาได้จริงๆไม่ฟังก์ชันของขาจริงๆหมายความว่าสามารถนั่งคุกเข่าได้
อ่ามีมีฉากให้นั่ง
เออไม่ได้เป็นแค่แท่งเล็กๆยาวๆแท่งเล็กๆที่แบบว่าแบบเออสั้นๆแค่นั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเขาสามารถนั่งคุกเข่าได้
แค่สั้นๆอ๋อ
ก็จะมีหลายซีนในในในหนังที่ในการ์ตูนที่เราได้เห็น
อ่าฮะ
เท้าโดเรมอน
ก็จะดูกลมๆนะไม่มีนิ้วใช่ไหม
เท้าเป็นกลมๆใช่เป็นลักษณะแบนเรียบจริงๆแล้วเนี่ยเท้าเขาอะ
เออเหมือนมือ
ด้วยความที่เป็นหุ่นยนต์เนี่ยเวลาเดินเนี่ยเหมือนเขาจะลอยขึ้นจากพื้นนิดนึงประมาณสาม สามมิล
อ่า
ก็เลยทำให้แบบตัวเขาเท้าเนี่ยไม่
มันมันแตะแตะ
เออแตะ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 ไป
มันย่องย่อง
ซึ่งมันฝุ่นผงเนี่ยมันก็จะไม่ติดเท้าเขา
อืม
รวมถึงฟังก์ชันของแมวความเป็นแมวก็คือเดินแล้วแบบมันจะเสียงเบา
อืมมันย่องไง
ใช่แต่ที่พูดมาเนี่ย เสียเหมือนกัน
เสียอีกเสียไปแล้วอันที่ห้าแล้ว
อืม เลยทำให้ทำให้เวลาที่เขาเดินเนี่ยเลยมีเสียงเดินปกติทั่วไปเหมือนเป็นมนุษย์
จมูก เสียหนวดเสีย
อ่า
อ่า
ต่อไปคือส่วนที่สำคัญและเซนซิทีฟที่สุดของโดเรมอนคือหาง
อย่าบอกว่าเสียอีกนะ
หางไม่เสีย หางเนี่ยเป็นที่บอกว่าเป็นส่วนเซนซิทีฟที่สุดของโดเรมอนคือเขาเป็นสวิตช์ปิดเปิด
อ
เหมือนหุ่นยนต์เนี่ยก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดว่าแบบเปิดปิดตรงนี้อะไรเงี้ยใช่แต่ก็ ตัวหางเนี่ยก็เลยเป็นสวิตช์ที่บอกว่าไว้เปิดปิดการทำงานของโดเรมอนใช่
อืม
ตัวตัวเขาเองอ่ะ สามารถปิดสวิตช์ตัวเองได้นะ แต่ไม่สามารถเปิดได้
หัน อ่ะ
ไม่ได้สิเพราะว่าถ้าเกิดปิดไปแล้วตัวเขาจะไม่มีพลังงานไง
อ๋อ
ต้องมีคนมาอื่นมาเปิดให้ใช่
อ๋อไปปิดได้แต่เปิดไม่ได้
ใช่นี่ก็คือ
อ่า ก็แสดงว่าไม่ต้องปิดเลย
อวัยวะของโดเรมอนที่
ตกลงเสียห้าอย่าง
เสียหลายอย่างเลยหูก็เสีย
อ่าหูจมูก
จมูกก็เสีย หนวดก็เสีย
เสีย
กระพวน
กระพวนแล้วก็เท้า
เท้าก็เสีย
เออ
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือจริงๆแล้วจะคิดว่าเขาคนเขียนน่าจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะคนเราไม่จำเป็นต้อง perfect ก็ได้ก็ยังสามารถใช้แบบ
อ๋อแค่แค่จะบอกกล่าวว่าคนเราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์ทุกอย่าง
ใช่ไม่ได้เป็นต้องสมบูรณ์ทุกอย่างก็ได้ก็
ก็สามารถมีความสุขอยู่ได้ในชีวิต
มีความสุขแล้วก็ทำทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น
ประโยชน์ต่อสังคมได้อ๋อก็เป็นข้อคิดนะ
ใช่อันนี้ก็ต้องให้เป็นข้อคิดนะเออ
เออว่าไม่จำเป็นคนเราไม่ต้องสมบูรณ์ทุกอย่างก็ได้แล้วก็ไม่ต้องเก่งทุกเรื่องก็ได้
ใช่ ไม่ต้องเก่งทุกเรื่องก็ได้กินเก่งก็ได้
อืม ได้จากไหนคะเนี่ย
เครดิตนี้ก็คือได้จากเพชรมายา ดอท คอม
เพชรมายา ดอท คอมโอ้ก็
ใช่ก็ ไม่จำเป็นต้องรู้แต่ก็สนุกดี
ก็ถามว่าก็ไม่ใช่ว่าไร้สาระนะมันเป็นข้อคิด นะที่จะแฝงมาในการ์ตูนนะคะท่านผู้ชมก็ฟังก็ได้ประโยชน์นะไม่ใช่ไม่ได้ประโยชน์
อ๋ออุตส่าห์ปลอบใจเนอะ
อ๋อไม่ได้ปลอบใจก็เรื่องจริงก็คนเราไม่ต้องครบทุกด้านก็ได้แต่สามารถมีความสุขในทุกวันที่เราเป็นได้
ใช่ใช่ใช่ อ่าครับแล้วก็สัปดาห์นี้ก็เรื่องของเราก็ประมาณนี้ก็
อ่า ก็เป็นนี้เรามาพบกันอีกทีใน
อี พี หน้า
อี พี ที่
สิบ
สิบ
ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันว่า
ประมาณนี้เนาะ
อี พี หน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ
อ่าเรามาเจอกันอย่าลืมนะคะฝากติดตามฝาก
ครับ
subscribe ใช่ไหมคะกดไลค์กดแชร์ให้มาหน่อยัเนาะ
อ่า คร บคนละเรื่องเรื่องน่าสนใจจากคนสองเจนบ๊ายบาย
สองเจน
คนละเรื่อง เรื่องน่าสนใจจากคนสองเจน